มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้บ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ไม่มีนะ
งั้นเหรอครับ
บลูค ทำไมถึงได้กังวลขนาดนั้นล่ะ
เหรอ
เหมือนคุณกำลังกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันพูดถูกไหม
อ๋อจริงครับ คุณโรบินพูดถูกแล้ว ใช่แล้วครับผมทั้งกลัวแล้วก็กังวลจะไม่รู้จะทำยังไง
คุณเองน่ะก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย บรูคกินข้าวกินข้าวข้าวกลางวัน
คุณลูฟี่
วันนี้ซันจิจัดเต็มทำ full course อาหารทะเลแสนสุขสันต์ซะด้วยนะรับรองว่าอร่อยแน่
เออคุณลูฟี่
ไปละ เฮ้ย มัวโอเออะไรอยู่เล่ามาเร็วๆดิ
เลือกผมมามันจะดีจริงๆเหรอครับ เอาคนอย่างผมเข้ากลุ่มหมวกฟางของคุณแบบนี้
เออ
ง่ายๆงั้นเลยเหรอครับแต่ผมแต่ผม
ก็ฉันตัดสินใจแล้วว่าต้องเป็นนาย
เอ๊ะ
<laughs>